That's the way I like it when I dance, my body told me. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah.
Tarik ses. Semongko.
That's the way I like it, dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเวฟ110i นะครับ
มึงอยู่อย่างมากมายกับรถใจตลาด
นี่ สีขาวครับ วันนี้ช่วยครับสมาชิกใหม่ของถนนหลวงครับ นี่ครับวันนี้เป็นตัวรีวิวนะครับ เวฟถนนหลวงคนเดิมครับนี่ครับ เราจะมาแจกนะครับแจกสติกเกอร์นะครับ
แม่งก็อยู่อย่างมากมายกับรถใจตลาด
ชุดแรกครับ
นี่ครับ
เนาะโอ้ย
ชุดหน้าครับ
นี่ครับชุดหน้าอะไรครับ
ชุดหน้าเป็นครอบ วันไซครับ
มันใส่
จานสนิมขึ้นครับ
ขอบ17
แล้วก็ยาง50/100หน้าหลังครับ
เว้ยมึงจะรีวิวอะไรมากมายไหมไอสัตว์คน
ปั๊มเดิม กระบอกชุดเดิม สายเบรกเดิมครับ ปั๊มบนก็เดิมครับ แล้วก็ทั้งหลังครับทั้งหลัง
ครับไล่มาเรื่อยครับ
เป็นโช้ค YSS
อาจจะรีวิวเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันรีบครับ ค่ำแล้ว
แล้วก็เบาะครับ
บอนี่ซื้อมาจากร้อยครับ
แต่พวงดีปาดทั้งที่
800ครับ DKT
จะลอยว่าปาดที่ดอกอืดหมดเว้ย
นะครับ นี่ ป้ายทะเบียนครับ ซื้อเลขได้ครับ1559
แล้วก็
200 กว่าบาทนึงเนาะ
เฮ้ย
โอ้ย
ตำรวจจะนำถึงบ้านนะครับไม่ติดป้ายทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็เป็น
200 กว่าบาทนึงเลยว่า 800มาเนาะ
โลน้ำเงินนะครับ
อืดลืด
แล้วก็เป็นอาร์มเดิมครับ
เอ้ยอย่าเถียงกันดิ อันเดิมครับ
ล้อไม่เล่นเท่าไหร่ครับ
โชคซื้อไหนกว่าแต่โชคอะ
ชก200
ไอ้สัตว์ นี่ครับ นี่
ดีเลย
เครื่องทำอะไรบ้างครับ เครื่อง
ทำ
63ครับ
ใส่แต่น้ำมันเครื่องลงไปครับไม่ได้ทำเพี้ยอะไรเลยต้องเสียงมาครับ
ฟังเสียงครับ สักนิดหน่อยครับ
สเตปแบบเดิมๆครับ
ครับสตาร์ทมือครับ
โล200 กว่าบาทครับ
โอ้ นี่ก็เป็นตัวท่อรอดนะครับ ท่อเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก
โอ้ ย
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
บิดไม่ติดมือครับ
ว่าไม่ได้ใส่กรองลีดครับ ไม่ใส่กรองเดิม
โอ้ถ้ามึงอยู่สดแล้ว
ครับมี ตะกรุดหลวง อะไรดีครับตะกรุดสำนักไหนนะครับ ไม่รู้ครับ ไม่ทราบสำนัก
แล้วติดสติ๊กเกอร์ให้ดูเลยครับ
นี่ครับ
จากสติ๊กเกอร์ครับ หัวหน้ากลุ่มมันแจกสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ก็ลาวๆนะครับ
หัวหน้ากลุ่มมาแจกสติ๊กเกอร์เองเลย
ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ
แผ่นละ4 บาทครับ
ผมทำเองผมออกบัตรผมออกแบบเองนะครับ
ยังตาขีดติดอ่ะ
นี่ครับ
ว้าย ระดับแชมป์โอลิมปิกคุณเนี่ยเหรอ ว้าย
เชื่อมโอลิมปิก
นี่ครับโอ้นี่ครับติดมาเพิ่มความงามขึ้นมาเลยครับ
จริงก็
เพิ่มมาครับ
เพิ่มมาครับ
ประมาณ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
<laughs> 1 เมตรครับ
หนึ่งตัวครับเขาเรียกเป็นตัวครับ
เอ้ยเขาสตาร์ทมือนะเว้ย ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ารอชมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับวืบนี่ครับนี่ครับให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับนี่ครับคันนี้ก็เหมือนกันครับ
รอชมนะ นะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับนี่ ไม่บอกครับเดี๋ยวจะมารีวิวอีก
เดี๋ยวบอกสเต็ปครับ
วันเสาร์นี้ครับเจอกัน
ลูกเดิมลงกึ่ง
ครับแค่นี้นะครับ ก็ครับไปดูอินเสิร์ตกันนะครับไปครับ
เหมือนเดิมกูตามล่าฝันเดิม
กูมี kush อยู่ใน backwood smoking พิษภัยต่างประเทศขนาดที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah มี that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขนาดที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิด